โตโต้คาร์ตื้อตื้อตื้อตอนนี้เลยกลายจะเป็นโชว์รูม Fortuner อยู่แล้วเข้ามาใหม่เยอะมากๆ ใครอยากได้ Fortuner ใช้ในช่วงปลายปีนี้ ปลายฝนต้นหนาวขับไปเที่ยวหรือว่าประดับโรงรถที่บ้านทักกันมาได้เลยมีตั้งแต่ตัวของ 2.4G ไปจนถึงตัวท็อปสุด GR Sport เอาแบบไหนตระกูลเดอร์ก็มีให้หมดนะครับ Leader Commander แล้วก็ตัว Legender วันนี้มาให้ 1 คันครับ กับตัวของ 2.4 ตัว V คันนี้เป็นปี 2020 เท่าไหร่ คิดในใจ 849,000 บาท rate ผ่อนอยู่แค่ 14,000 ถึง 15,000 ขึ้นอยู่กับเครดิตของคุณลูกค้า เฮ้ย น่าใช้นะไปดูในคลิปนี้กันได้เลย ก็ดูก่อนชมนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จากโตโต้คาร์ครับไปชมกันเลยครับ ตัวนี้เขาเรียกหน้าปัจจุบันนะครับ หรือโฉมปัจจุบันก็ได้ ไฟก็จะเป็นไฟตาเหี่ยวนี่นะไฟคมๆ เรียวๆ เล็กๆ โปรเจคเตอร์ครับ แล้วก็มีเป็นตัวของไฟเซตนะครับ ผมเป็นไฟ daytime นั่นเองเฮ้ยสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านล่างมีให้ตัดหมอกมีส่วนของไฟเลี้ยวก็อยู่ด้านล่างสุดเลยนะครับวิออกแบบมาถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วก็เป็นโฉมที่ฮิตมากๆนะครับสำหรับในตัวนี้ดูใหม่ขึ้นดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็แถมราคาน่าใช้ตอนนี้ใครบอกว่า Fortuner ราคาสูงเฮ้ยมาดูที่นี่ก่อนโตโต้คาร์ครับ 849,000 บาท อย่างที่แจ้งไว้ในช่วงต้นคลิปครับ ราคากำลังดี น่าใช้ได้ปีใหม่ๆ แล้วก็ได้โฉมใหม่ไปด้วยครับ ส่วนของกระจังก็จะเป็นกระจังคลื่นนะ กระจังหยักเป็นคลื่นแบบนี้สีดำนะครับ สวย แล้วก็ตัวของโลโก้ก็ยังเป็นตัวโลโก้เดิมนะครับ ผมยังไม่มีตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้า เฮ้ยดูดีเลยนะโฉมนี้นะครับ แล้วก็ได้สีขาวด้วยก็ถือว่าเป็นโฉมพิมพ์นิยมนะครับสำหรับในรุ่นนี้เลยทีเดียว
ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะฮะสำหรับ Fortune ก็ออปชันฟังก์ชันก็ทั่วไปแต่อยากให้เห็นเรื่องของสภาพภายในดีกว่า อย่างที่ผมแจ้งนะมันก็เป็นรถที่วิ่งมาหลักแสนแต่ภายในสภาพมันก็หลักหมื่นเลยนะคุณผู้ชมสวยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแผงข้างแผงประตูต่างๆคอนโซลหน้านะครับ ดูดีสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็เป็นตัวของหนังสีดำนะครับหุ้มมีความนิ่มนะครับ หนังก็สภาพสวยสภาพดีไม่มีพวกแตกต่างๆนะครับ แล้วก็ด้ายก็ยังเดินตะเข็บสวยงามนะครับพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยเดิมนะตัดเย็บมาสวยงามด้ายสีเทานะครับ insert ใส่มาก็เป็นลายไม้สีดำนะครับ ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ตัวที่ครอบเกียร์ตรงกลางนะครับ ปุ่มต่างๆ ก็ยังคมชัดเดิมๆนะ Paddle Shift ด้านหลังสวยหน้าจอตรงกลางก็เป็นตัวแบบแสดงผลดิจิตอลอยู่นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาก็ยังเป็นเข็มแบบ manual นะครับ อยากให้เห็นจริงๆนะครับ สภาพสดสภาพสวยแบบนี้ใหม่กริบนะครับผมนี่เอาไปใช้งานผมมองว่า แทบไม่เห็นพวกรอยตำหนิเลยนะอ่ะนี่นะครับ ดึงเบรกมือโชว์ซะหน่อยนี่ฟอร์จูนเอกลักษณ์เขาต้องมีตัวเบรกมือ ยังไม่เป็นไฟฟ้าซะทีเดี๋ยวก็รอตัวใหม่กันอยู่นะครับ มีข่าวมาว่าอาจจะเป็นไฟฟ้าอาจจะนะอาจจะนะครับนี่ในตัวนี้เอกลักษณ์เขาเลยในส่วนนี้ผ้าหลังคานะครับผ้าหลังคาแบบรอเรือก็มาผ้าหลังคาก็ยังเป็นตัวของสีเทาเดิมๆนะครับอ่ะเดี๋ยวถอดแว่นดูหน่อย ไม่มีพวกรอยคราบสกปรกต่างๆนะครับ ก็เป็นผ้าสะอาดสะอาดสีเทาเดิมๆนะครับ ไฟบนก็เป็นพวก LED หมดแล้ว นะครับสวยน่าใช้ก็เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ยอดฮิตมากๆทำไม Fortune ถึงนิยมแล้วก็ราคาแข็งนะครับเรื่องการใช้งานดีนะครับแล้วก็รูปลักษณ์รูปทรงก็เหมือนเป็นปัจจัยที่5ที่6ของเราอะนะที่ก็เหมือนแบบมันเป็นรถติดเทรนด์อะนะครับใครๆก็ส่วนมากเขาก็จะขับกันใครขับก็จะเสริมสร้างภาพลักษณ์เสริมสร้างแบบดูดีนะก็เป็นเหมือนแบบของแบรนด์เนมอยู่ชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ราคากำลังน่าใช้มากๆที่โตโต้คาร์นะครับอยากให้รีบอยากให้ไวจริงๆนะครับตอนนี้ใครอยากเป็นเจ้าของ Fortune มาได้เลยครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัว Fortuner ที่โตโต้คาร์ครับมีเข้ามาเยอะย้ำอีกทีนะครับมีครบทุกรุ่นที่คุณลูกค้าต้องการแน่นอนนะครับใครอยากเป็นเจ้าของ Fortuner ใครอยากขี่ Fortuner อยากขับ Fortuner ทักมาได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับติดต่อมาได้เบอร์โทรศัพท์ครับ083 777 7747 และ 083 777 7757 นะครับมาได้เลยนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับหรือไม่ก็อยากนะครับชมรุ่นไหนยังไงพิมพ์บอกได้เลยพิมพ์แจ้งได้เลยนะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับอ่ะจบสุดท้ายแล้วนะกอดรถแบบอบอุ่นอบอุ่นนะครับให้คุณผู้ชมอยากได้เป็นเจ้าของ Fortuner จริงๆนะครับ ดูได้เลยนะ อบอุ่นไหม ได้ยังโอเคยังไปอยู่กับพ่อนะลูกนะอะไรประมาณนี้นะเวลาที่ลูกค้ามาเนาะ อยู่กับพ่อนะ ไปอยู่ในโรงรถด้วยกันนะลูก